สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง CAPTAIN GAMING นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปุ่มกดติดตามนะครับ ในวิดีโอเราอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ อย่างนี้เลยครับ ง่ายมากเลยครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็น ก็สามารถมาดูคลิปผมได้นะครับ สามารถลองไปทำกันได้ ทำได้ทำเป็นทุกคนแน่นอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็กดมาตรงโลโก้ เฮ้ยไม่ใช่ กดมาตรงช่องของคุณก่อนนะครับ เราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดที่ปรับแต่งช่องนะครับ อันนี้ผมสอนแบบในคอมนะครับ ถ้าสอนในมือถือเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดไปที่การสร้างแบรนด์ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมวงกลมอยู่ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เราจะเจอตรงนี้ครับ ลายน้ำของวิดีโอ ลายน้ำจะปรากฏบนวิดีโอของคุณที่มุมขวาของวิดีโอ player นี่นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีขึ้นนะครับ ตอนแรกของทุกคนจะมาอย่างนี้นะครับ กดที่การสร้างแบรนด์เลื่อนลงมา ก็จะเจออย่างนี้นะครับ มันยังไม่ขึ้นโลโก้นะครับ เราสามารถกดอัปโหลดได้เลย แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะใส่เลยนะครับ แล้วเราก็กดเปิด นี่ครับของผมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดเสร็จ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาตอนท้ายคลิป ตอนท้ายคลิปก็คือโลโก้ไอปุ่มกดติดตามนี้นะครับ มันจะขึ้นมาตอนคลิปเราจะจบนะครับ แล้วก็ไอกำหนดเวลาเริ่มต้นเราสามารถกำหนดเวลาให้มันโผล่ออกมาได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นตลอดทั้งวิดีโอนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นตั้งแต่เริ่มจนจบคลิปเลยนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เลยนะครับ กดเลย แล้วก็รอมันโหลดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เผยแพร่เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ช่อง แล้วก็กดกากบาทไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ดูวิดีโอช่องของเราได้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็กดเต็มหน้าจอ นี่นะครับทุกคนก็ขึ้นแล้วนะครับ
ทุกคนเห็นแรงผมไหมครับ
คำว่าติดตามนี่นะครับ
ผมเหลืออีก
แล้วก็ใครสำหรับใครติดตามก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ
16 แต้ม
แล้วเราก็กดติดตามเลยนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับทำเป็นทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นประโยชน์ให้ทุกคนไหมครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปหน้าใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักคนดูนะครับ